วันนี้ที่สำนักงานอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในฐานะกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบส เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง โดยรองศาสตราจารย์คมสันมาลีศรีรักษาการแทนอธิการบดี ซึ่งเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพให้กับบุคลากร แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และใช้ทรัพยากรร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มจากความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีการเกษตร ซึ่งเป็นสาขาที่มีความต้องการกำลังคน ที่มีความรู้ความสามารถ สมรรถนะ และทักษะด้านการเกษตรของประเทศ จึงมีความร่วมมือพัฒนาหลักสูตรการเกษตร โดยใช้องค์ความรู้ เทคโนโลยีและนวัตกรรม สร้างมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร การตลาดดิจิทัล และการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร รวมถึงการส่งวิทยากรช่วยสอน กิจกรรมการส่งเสริมศักยภาพของศิษย์พระดาบส และการสนับสนุนให้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น มีระยะเวลาความร่วมมือ ห้า ปี นับตั้งแต่วันที่ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ